ชคต บุดี membela ataupun jaga adik kakak rakyat. Oleh kerana apa dia akak yang lepas mari dah saat ni, gapo pihak kerajaan memberikan kepentingan lah kepada pihak OSO yang sedia untuk jaga ke depan kepada nak ambil berat dalam kualiti hidup hak semua adik kakak di dalam kawasan belah selatan. Manakala tempat operasi, tempat hak
Tugas.
Apa tugas ฐานปฏิบัติการ tu tempat letak jaga air hak mungkin budi ataupun ชคต บุดี daerah Muang wilayah Jala saat ini juga diibarat sebagai satu penempeh ataupun dana ni ibarat sebagai satu tempat yang boleh jaga keselamatan kepada adik kakak rakyat. Maklumat semacam mana tu, marilah kita ikuti bersama daripada laporan khas ini bersama, dipersilakan.
อส. หรือสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนยังคงเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องชุมชนที่มีความเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ น้ำเสียงที่สั่นเครือของนายหมู่โทอิสมาแอ สะแลแม คือหนึ่งในสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สังกัดร้อย อส. อำเภอเมืองยะลาที่ 2 กำลังพลสำคัญที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตลอดระยะเวลา 7 ปีของการทำงาน ที่คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุข บอกเล่าเรื่องราวด้วยความภาคภูมิใจจากการปฏิบัติหน้าที่เชิงรุก ทำงานท่ามกลางความเสี่ยง เพื่อหวังว่าจะสามารถป้องกันภัยให้กับพี่น้องชาวตำบลบุดี ถึงแม้ว่าตัวเขาจะต้องใช้เวลาห่างจากครอบครัวเป็นเวลานาน และต้องแบกรับความรับผิดชอบในสภาวะที่กดดัน การตัดสินใจสำคัญในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อชีวิต และเป็นภาระหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่จะต้องมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ
ผมก็จะดูแลในพื้นที่ 3 จังหวัดให้เต็มที่ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่ย่อท้อ จะดูแลตลอดไปครับ
การทำงานของฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลบุดี หรือ ชคต. บุดี อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีภารกิจตั้งจุดตรวจจุดสกัดบุคคลและยานพาหนะต้องสงสัย เพื่อป้องกันการแทรกซึมของกลุ่มผู้ไม่หวังดี และลาดตระเวนเฝ้าระวังความปลอดภัย เป็นแนวหน้าในการเผชิญภัยคุกคาม ทั้งจากการโจมตีของผู้ก่อการร้าย และการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจ เป็นหัวใจสำคัญในการลดความขัดแย้ง และความไม่สงบในพื้นที่ เป็นความเสียสละที่ต้องเสี่ยงชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ทุกวัน
ส่วนการระวังป้องกันเนี่ย มันจะเอาการข่าวอะไรพวกนี้มาผสมกันมาวิเคราะห์ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเหมือนกับเมื่อคืนที่ว่ามีข่าวปุ๊บหัวหน้าชุดเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์ว่าอาจจะเกิดเหตุยังไงยังไงเราก็วิเคราะห์ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็วางแผนการปฏิบัติ วางแผนยังไงเพื่อเกิดความปลอดภัยมากที่สุด
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ชุดคุ้มครองตำบลเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำความสุขสู่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ เพราะพี่น้องอสที่อยู่ที่ชุดชคต เป็นคนในพื้นที่ครับ เป็นคนยะลา เป็นคนอำเภอเมืองยะลา เป็นคนบุดี ฉะนั้นเนี่ยพี่อสทุกคนจะรักบ้านเกิดตัวเองมาก จะเสียสละเพื่อบ้านเกิดของตัวเองมาก พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เกิดความสงบสุขคืนมาที่บ้านของเขา ดังเช่นปณิธานที่บอกว่าปวงข้าอสขอตั้งสัจจาจะปกป้องพาราจนสิ้นใจ ยังอยู่ในหัวใจของพี่น้องอสอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง พี่น้องอสทุกคนพร้อมที่จะทุ่มเทเสียสละเพื่อบ้านเกิดครับ
ที่ผ่านมารัฐบาลเห็นความสำคัญของกำลังพลอสและพร้อมที่จะเดินหน้าจัดระเบียบสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพล ปราบปรามและป้องกันยาเสพติด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายกระทรวงมหาดไทยประจำปีงบประมาณ 2568 ร่วมกันผนึกกำลังทำงานดูแลความปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน เป็นความภาคภูมิใจให้กับประเทศชาติ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา